กราบสวัสดีอันเนาะอเมะแซมซายตอนนี้ก็อยู่กับเปาสายบันเทิงแฟนเพจ ยี่เปิดตัวมาก็ดูดีเลยพี่น้องกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหาอยู่หากินอีกแล้วความเดิมจากคลิปที่แล้วครับฝนตกน้ำขึ้นปลาขึ้นหาอยู่หากินนั่นแหละครับก็ได้ไปเยอะพอสมควรครับวันนี้ก็เลยจะมานำเสนอเมนูที่เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้ครับฉู่ฉี่ปลากดนาครับหรือว่าปลากดว่าอร่อยปลากดอะไรก็ได้ครับ ไม่ได้ลงคลิปยาวหลายวันเลยครับพ่อแม่พี่น้องมีภารกิจเยอะครับช่วงนี้ขับรถปวดหลังปวดคอปวดทุกอย่างครับอายุน้อยร้อยปวดครับปวดหลังปวดเอวปวดทุกอย่างจริงๆมัวแต่โม้ก็ลืมบอกวัตถุดิบของฉู่ฉี่ครับใบมะกรูดพริกแดงจินดาโหระพากะทิและพริกแกงเผ็ดแค่นั้นพอครับในการทำก็ไม่ยากไม่ยากจริงโบจริงครับก็ใส่นี่เลยครับอะไรบ้างเนาะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บใส่น้ำตาลแล้วก็กะทิพริกแกงโคเลโคเลใส่น้ำปลาชูรสแล้วก็ใส่ปลากรดอีปลากดตัดอีตัดอี
หนึ่ง และ
<laughs> ทำไมลิ้นพันกันยังไม่ได้ถอนสรุปวิธีการพี่น้องดูแล้วจะทำตามได้ไหมเนาะนี่ก็ทำตามนี้แหละครับใช้ไฟอ่อนแล้วก็ปิดฝาไว้ปลาเขาก็จะสุกเองนี่ครับแล้วก็ใส่ใบโหระพาเป็นอันว่าสุกแล้วตักข้าวกินสรุปคลิปนี้ไม่ได้อะไรเลยต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้น่าจะเป็นอาการข้างเคียงครับบ้านผมอยู่ติดชายแดนครับนอนไม่ค่อยหลับเลยครับต้องซื้อน้ำบักสองสาวมาจวดครับจวดไปจวดมาพอตกเย็นก็เริ่มจะคลื่นไส้อาเจียนและมือสั่นน่าจะเป็นอาการข้างเคียงของการหวาดวิตกหรือว่าคิดมากครับว่าพี่น้องฝั่งนู้นเขาจะมาบุกตอนไหนก็ไม่รู้ทำไมต้องเรียกพี่น้องเนาะก็จะมาบุกจะมาเอาประสาทกันแล้วนะครับโอเคอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ปลาไหลต้มปลาไหล แค่นี้เอง อาหารป่านี่ครับฉู่ฉี่ที่ฝนหลากแล้วผมไปใส่มองครับฉู่ฉี่ปลากดนะก่อนกินก็ต้องจวดก่อนเนื้อนี่ เนื้อปลากดเขาว่าอร่อยฉู่ฉี่นี่ผมก็ทำครั้งแรกครับก็ไปดูช่องอื่นๆมานะครับ พี่น้อง สุดยอดครับ ผมว่าถ้าเราเอาไป ฉู่ฉี่แล้วเอาไปทำกับปลาดุก ผมว่าน่าอร่อย อันนี้บางไปดูตามสูตรบางสูตรเขาทอดแต่ผมไม่ทอดผมใส่อย่างนี้นะครับ เนื้อปลากดผมก็กินแต่ต้มกินแต่แกง ผมไม่เคยกินอย่างนี้เลยพี่น้อง อร่อยมากครับ ฉู่ฉี่ปลากดโอ้เมนูนี้ ตาตึงเลย เดี๋ยวต้องหาตัวใหญ่ๆมานะครับ ฉู่ฉี่ปลากดตัวใหญ่เลยเนาะเป็นแว่นๆเลยเนี่ย ถือว่าแซ่บมากครับลองเอาไปทำดูได้ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ถ้าชอบการหาอยู่หากินแบบนี้เนาะว่าจะได้แต่ละเมนูผมก็ต้องหากินว่าจะไปใส่เบ็ดอยู่เห็นพ่อว่ามีหมายรับปลาเยอะช่วงนี้ครับ กว่าจะได้แต่หนึ่งละหนึ่งเมนูก็ต้อง ไปหาก่อนไปหาแล้วได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ตอนนี้เริ่มลิ้นพันกันแล้วนี่โบกนึงเนาะ ไปก่อนครับสวัสดีครับ